หมื่นบาทบางครอบครัวเนี่ยเป็นการจัดปาร์ตี้การทานเลี้ยงก็หมดแล้ว แต่สำหรับครอบครัวที่ขาดแคลน ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากครับ
ใช้ทุนตรงนี้ที่ประชาชนบริจาคมาให้เราให้เป็นประโยชน์มากที่สุด จะเล็กจะน้อยก็คือเงินทุนของประชาชน
ขอขอบคุณทางมูลนิธิคอยสนับสนุนทุนการศึกษาให้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคนที่มาบริจาคให้ค่ะ ก็ซาบซึ้งใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ
เพราะผมขอสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนจะเชื่อฟังครูบาอาจารย์ แล้วก็จะไม่เป็นเด็กเกเรด้วยครับ สำหรับผมจะแบ่งออกเป็นสิบคนได้กันคนละ หนึ่งหมื่น บาท จะเอาไว้จ่ายค่าเทอม การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็มีแล้วยกเว้นค่าเทอมครับ ถ้าเกิดไม่ได้ผมก็คงต้องยืมหนี้ยืมสินคงจะเป็นหนี้ในอนาคตอีกเยอะเลยครับ ตกใจนิดหน่อยว่าเขาเลือกเราเป็นสายกิจกรรม สายเรียนก็เรียนบ้าง ตั้งใจอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เรียนดีขนาดนั้น ผมก็ตกใจหน่อยที่เขาเลือก
เป็นหลักการที่ผ่านการพิเคราะห์ถึงเหตุและผลมาเป็นอย่างดีสำหรับการมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง องค์กรการกุศลเอกชนที่ร่วมบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากโดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนามายาวนานกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ปี สำหรับโครงการนี้มุ่งเป้าช่วยเหลือเยาวชนไทยที่ความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์โดยความเข้าใจว่าผลการเรียนหรือคะแนนสอบมิอาจนำมาใช้เป็นตัวชี้วัดและสะท้อนถึงความจำเป็นของแต่ละบ้านที่หลายคนไม่ได้มีพ่อแม่ส่งเสียเลี้ยงดูต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
สำคัญตรงที่ว่าถ้าผมไม่ได้เงินหนึ่งหมื่นบาทตรงเนี้ยซึ่งมันจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการแบบจ่ายพวกนี้ค่าเทอมค่าเดินทางแล้วก็พวกค่าหน่วยกิตพวกนี้ค่อนข้างจะสูงครับเพราะว่าปกติตอนนี้ผมก็ทำงานพาร์ทไทม์อยู่เลี้ยงตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้ขอบคุณมากๆครับที่เลือกผมเลือกเพื่อนๆผมและคอยช่วยเหลือเด็กทุกๆคนครับผมขอบคุณมากครับ
คณะกรรมการบริหารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยท่านประธาน ดร.วิเชียร เตชะไพบูลย์ให้เกียรติร่วมงานมอบทุนการศึกษาด้วยตนเองเพื่อเป็นกำลังใจ ตอกย้ำความสำคัญของภารกิจสังคมสงเคราะห์ที่ทางมูลนิธิดำเนินการมาแล้วกว่า ห้าสิบ ปี
เดิมเรียนอยู่ที่โคราชเนาะพี่น้องมีทั้งหมดแปดคนเป็นพี่สาวคนโตทั้งบ้านก็จะต้องส่งน้องเรียนถูกไหมคะจะทำยังไงดีถึงจะช่วยครอบครัวได้ก็ได้รับทุนจากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเพื่อจะไปเรียนต่อพยาบาลวิชาชีพแล้วก็เป็นพยาบาลวิชาชีพรุ่นแรกที่เป็นปริญญาตรีถ้าเราไม่มีมูลนิธิหรือมีอากงในวันนั้นคงไม่มีจินตนาในวันนี้ ตั้งอธิษฐานจิตตัวเองทุกครั้งว่าจะเป็นพยาบาลของหัวเฉียวจนกว่าจะเกษียณจะไม่คิดไปทำงานที่อื่นเลยเงินแม้แต่เล็กน้อยหรือการได้ทุนแล้วรู้สึกเราภูมิใจใครจะมีโอกาสอย่างเราหรือเปล่าเราไม่รู้
ยินดีด้วยนะคะที่น้องๆทุกคนได้รับการคัดเลือกมาเป็นผู้ได้รับทุนตรงนี้ เงินจะน้อยจะมากอ่ะอย่างน้อยเปิดโอกาสให้เราได้เรียนต่อต้องพยายามคิดว่าเงินตรงนี้มันสำคัญมากการที่ผู้คนมาช่วยบริจาคให้กับมูลนิธิเนี่ยนะท่านบริจาคมาให้เราโดยที่เขาไม่รู้ว่าเงินของเขาไปใช้ประโยชน์ทางด้านไหนเรามีโอกาสใช้เงินตรงนี้เพื่อไปหาความรู้เพิ่มเติมต้องขยันให้ดีที่สุดเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อตัวเองเรียนได้ดีหรืออะไรนะแต่เพื่อ มูลนิธิองค์กรที่ส่งเสริมให้เราได้ความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมเพราะเราต้องใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์กับสังคมให้มากที่สุด
เงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาถูกจัดสรรเป็นงบประมาณมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชน นิสิต นักศึกษาทั่วประเทศเกือบ สามพัน ชีวิตในปีนี้ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเกือบ สิบแปด ล้านบาท หลักเกณฑ์การช่วยเหลือชัดเจนและรอบคอบ น้องมอต้นรับทุนละ เจ็ดพัน บาท มอปลาย หนึ่งหมื่น บาท อาชีวศึกษา หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท และระดับอุดมศึกษาหรือปริญญาตรี ทุนละ สองหมื่นห้าพัน บาท
บางคนก็ได้เรียนต่อจนจบพร้อมรุ่น หรือบางคนก็อาจจะได้ช่วยเหลือทางที่บ้าน คิดว่าถ้าไม่ได้ทุนน่าจะมีหนี้เพิ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าต้องไปยืมคนอื่นมาเพื่อจ่ายค่าเทอม
ปัจจุบันเนี้ยค่ะพ่อแม่หนูแบบเปลี่ยนงานเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทำงานหนักมากเลยค่ะหนูก็เลยคิดว่าทุนการศึกษานี้นะคะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะก็เลยจะไปช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะ
ขอบคุณทางสถาบันแล้วก็พวกพี่ๆป่อเต็กตึ๊งมูลนิธิผู้ร่วมบริจาคนะคะที่มอบทุนการศึกษาให้ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำความดีทำประโยชน์ให้กับสังคมเพื่อตอบแทนค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวอย่างให้น้องๆรุ่นต่อไปด้วยค่ะ
ยังชื่นใจอยู่ค่ะ ก็คือเงินตรงนี้ค่ะที่แบบมันเยอะมากสามารถทำให้เรามีโอกาสได้รับทุน แล้วก็แบ่งเบาภาระของครอบครัวชีวิตของคนคนหนึ่งอะค่ะ มีโอกาสได้สำเร็จแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ค่ะ
หมื่นบาทสำหรับบางครอบครัวเนี่ยเป็นการจัดปาร์ตี้การทานเลี้ยงก็หมดแล้วแต่สำหรับครอบครัวที่ขาดแคลนเด็กนักเรียนที่มีความมุ่งมั่นที่จะเรียนต่อแต่ขาดโอกาสถือว่าเป็นเงินจำนวนมากครับผมถามความฝันของเด็กๆบางคนอยากเป็นครูบางคนอยากเป็นพยาบาล บางคนอยากเป็นตำรวจความฝันของเขาเป็นจริงได้เงินตัวนี้เป็นเงินที่มาจากกุศลจิตที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกคนที่พูดถึงมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งทุกคนเข้าใจเลยว่าเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือสังคมตามปณิธานของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเกิดรถชนกันมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บ ช่วยชีวิตแล้วครับ ส่งต่อโรงพยาบาลคือการรักษาชีวิต แล้ววันนี้ประชาชนชาวไทยได้ร่วมบริจาคให้มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ให้โอกาสเด็กทั่วประเทศไทย ช่วยชีวิตรักษาชีวิตแล้วนี่คือสร้างชีวิตก็คือให้โอกาส ในฐานะที่ผมเองนั้นก็เป็นครูนะครับ อยากจะเป็นตัวแทนบอกกับน้องๆ นักศึกษานักเรียนนะครับ ว่าวันนี้เราอยู่ในบทบาทของผู้รับนะครับ เป็นผู้รับที่เขาเลือกแล้ว เลือกจากโอกาสที่เราใฝ่ดี มีผู้ใหญ่ใจดีมาให้โอกาสเราไปต่อยอดในการศึกษาต่อเพื่ออนาคต จงจำวันนี้ไว้ครับ จงทำโอกาสที่เป็นผู้รับนั้นต่อยอดให้ตัวเองมีอนาคตมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อสักวันหนึ่งเราจะได้เป็นผู้ให้กับสังคม ดั่งมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ให้กับสังคมวันนี้ครับ
ขอเชิญผู้ที่เคยได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งที่สำเร็จการศึกษาแล้ว สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ หรือคลิกลิงก์ที่แทรกไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างจอภาพ เพื่อร่วมแบ่งปันข้อมูล ผลสัมฤทธิ์ของการเรียนและการใช้ชีวิต เป็นแนวทางในการให้ความช่วยเหลือน้องๆในรุ่นต่อๆไปครับ